ก็สวัสดีแฟนเพจมวยสดทุกท่านครับวันนี้ก็เดินทางมาถึงคู่ที่2ครับระหว่างหลานย่าโม เดี๋ยวมาดูบรรยากาศหลังเกมคู่ที่2ครับ ก็สรุปว่า ทางด้านของ หลานย่าโมครับก็เอาชนะน็อก ด้าน หลานย่าโมชนะน็อกทางด้านศักดิ์นรินทร์ครับ กรรมการนี่จับแพ้กับแพ้ในช่วงต้นยก5นะครับ ก็ถือว่าขาดคู่นี้ก็คือยก4เนี่ยโหช่วงปลายยกนี้โดนหมัด จะไปได้เหมือนกันครับแต่ว่าหมดยกเสียก่อนครับก็พอขึ้นมายก5นี้ต้นยกนี้โดนอีกนะครับกรรมการเลยจับแพ้ไปนะครับ
ก็โทษนะขออภัยครับไม่ได้มีแผลแตกอะไรนะแต่ว่ากรรมการแล้วก็
ยับเลยครับ
ทางสู้ก็ยุติการแข่งขันไปนะครับในยกสุดท้ายของช่วงต้นเกมนะครับ
เป็นไงบ้างครับน้อง รู้ยัง
เรียน
ยิงเวียนอยู่ เกมไฟต์นี้นี่มันแตกต่างกับไฟต์ที่แล้วที่เจอน้องเขายังไงบ้าง
ต่อยน้ำหนัก 107
แล้ว ไปแล้วเราชกกันแล้วเท่าไหร่
น้ำหนัก 104 105
ตอนนี้ปล่อยมาใหญ่เกิน มีผลเลยใช่ไหม ทำให้โดนคนที่ทำท่าทำให้มัน โดนอะไรก็เจ็บไปหมดแล้ว
เราไปพลาดช่วง ตรงไหนก่อนน้องชายยกไหนก่อน
ต้นสอบของว่า
ดูต่อเข้าหัว
ผู้ที่หากันเลย แค่สิ่งที่เดียว
ขึ้นมาเลยได้เปรียบเลยเพื่อน
ใช่ครับเป็นต่อเลย
เสียดายไหมน้องๆนี่
ได้
อาชีพใช่เมื่อกี้ ที่ทำให้จุดเปลี่ยนเกมคือโดนศอกเข้าหัวเลยนะ มันก็มึนหรือว่ายังไง ช่วงปลายยกสี่เราก็เกือบจะ เสร็จแล้วเหมือนกันนะแต่ว่าระฆังดัง
ไม่รู้ว่าโดนอะไรแต่โดนครับ
ไม่รู้ว่าโดนอะไรในจังหวะนั้น ทำอะไรไม่ได้เลย
ทรงตัวไม่อยู่ครับ
ยืนไม่อยู่ จนถึงช่วงปลายยกแต่ว่าระฆังดังก่อนปลายยกคือเข้าไปให้มุมเข้าน้ำเข้าไปที่มุมให้น้ำคือในตอนช่วงปลายยกสี่ ตอนยกสี่ พื้นมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วใช่ไหม โดนอะไรจำไม่ได้เลย นี่ก็พยายามทำเต็มที่น้องนะ
เต็มที่แล้ว
อยากฝากใครบ้างครับน้องที่ทำให้สำเร็จ
ขอโทษ ทางบ้านนะครับที่ รอเชียร์ครับก็ทำไม่สำเร็จครับ
ครับผม ไม่เป็นไรใจไม่เป็นไรครับน้องเป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับผม
นี่เป็นการของเจ้าศักดิ์นรินทร์ครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังเกมครับ
โดนจับแพ้ไปในยกที่5ครับช่วงต้นยกนะครับ
เขาจะส่งปาจีนหรือว่า
คุณศรีชัยบอกว่าแปลกจริงๆครับ คุณต้นบอกว่าขวางหน้าก็ไม่มีครับใช่ครับ เป็นไงล่ะขนาดเคยแพ้มายังเป็นต่อเฉย ชกไม่สมราคาครับผมก็ตามนี้เดี๋ยวมาดูเจ้าหลานย่าโมครับ
นี่เป็นพระเอกเลย ขึ้นไปนี่เป็นรองเขารู้ตัวไหม
รู้ตัวครับรู้ตัวตั้งแต่ก่อนชกครับแล้วเป็นรอง
รู้ตัวว่าเป็นรองก่อนชก
ครับ
มันยังไงความรู้สึกกดดันด้วย
ก็เป็นรองก็ดีครับต่อยสบายไม่กดดันด้วย
มีอาชีพไหมมันเป็นรองขึ้นไปเป็นรอง
ไม่มีครับ
เกมไฟนี้กับไฟที่แล้วมันแตกต่างกันยังไงบ้าง
ก็ผมได้เสริมหมัดแล้วก็เสริม อะไรหลายอย่าง เสริมความ นิ่งอะไรพวกนี้ไม่นิ่ง
แต่ว่าเมื่อกี้คุยกับพี่เขาบอกว่า เรื่องน้ำหนักเขาขยับขึ้นมาน้องคิดเห็นยังไงครับ
ก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมรู้ตัวไม่ถึงอาทิตย์ครับแต่ผมซ้อมตลอด ครับผม
เขาบอกว่าปกติเขาต่อย104 105วันนี้มาต่อย107เวลาทำให้โดนหมัดโดนอาวุธเรานี่ทำท่าทำให้มีอาการทีนี้เราคิดว่าเป็นจุดเปลี่ยนของเกมที่ทำให้เราชนะเลยไหม
ก็น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนครับเพราะว่าน้องเขาก็ขยับน้ำหนักขึ้นมา
แล้วเรารู้ตัวกี่วันนะ
ก็รู้ตัว 4-5 วันครับ
เริ่มที่เราชกวันไหนหรือว่ายัง
บางทียังก็ซ้อมรอรายการไปเรื่อยๆครับ
แล้วคู่ชกเรารู้ตัวพร้อมกันไหมหรือว่าเขามวยในรายการ
ก็ผมเห็นรายการที่เขาจะต่อยกับสิงห์คีรี
อ๋อสิ่งที่ดีถอนไป
ครับน่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทำให้เรามาเข้าเวรแทน
ครับ
เข้าเวรแทนแล้วก็ชนะด้วย
ครับจำแผนอยู่
ยังแค่
ก็หลังจากนี้ไปนี่คิดว่าน้ำหนักของตัวเองที่เหมาะของเราประมาณเท่าไหร่น้องชาย
ก็107 108
107 108ก็ได้หมดนะ
ได้หมดครับ
อยากเจอใครไหมนะ
ยังแล้วแต่โปรโมเตอร์
และ แต่โปรโมเตอร์นะ
ครับผม
ในใจเรามีบ้างไหมที่สะดุดแพ้ใครแล้วอยากแก้มือ
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับยังก็ต้องซ้อมรอบทำร่างกายไปเรื่อยครับตอนนี้ก็เรียนแบบ
รู้ย้อนให้คู่ชกเราวันนี้เขามาเป็นไงกับไฟที่แล้ว
เขาก็มาดีนะครับแต่เขาน่าจะพลาดโดนอะไรโดนเรา
เขาบอกว่าโดนศอกเข้าหัวจังหวะนั้นก็มึนเลย
ครับผม
ทำให้เกมเปลี่ยนเลย
ครับ
วันนี้ถือว่าทำสำเร็จแล้วเนาะอยากขอบคุณใครบ้างครับวันนี้
ก็อยากขอบคุณเจมส์ลีครับแล้วก็พี่มาร์คแล้วก็พี่นัทหมูตองอะคาเดมี่ครับที่ให้สถานที่การฟิตซ้อมครับ ครับแล้วก็ขอบคุณเจมส์ลีที่ช่วยสนับสนุนครับ
เห็น ยอดพลไปช่วยเป็นคู่ปล้ำด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเรื่องของคุณครับ
ครับน้องยินดีด้วยครับสำหรับชนะวันนี้ครับ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าหลานย่าโมนะครับโอ้ชนะนะครับที่วันนี้นี่
เหนื่อยมากเลย
แก้แค้น
นี่ก็ทางด้าน
ย้ำแค้นไปอีกคนนะ
นี่กับทางด้านของเจ้าหลานย่าโมวันนี้ย้ำแค้นไปอีกรอบนึงครับเอาชนะทางด้านของศักดิ์นรินทร์ครับกรรมการที่จับแพ้ในช่วงต้นยกที่5ครับ สงสารนักมวยด้วยครับอะไรก็สอบฝากให้คิด ครับ ถามหน่อยครับมันมองอะไรนอกเวที มองพี่เลี้ยงหรือเปล่าครับ อัดฉีด150,000มันรับมา ต่อยโคตรดีทำไมไม่ได้อัดฉีด ก็ไม่แน่ใจครับว่าทำไมนะครับผิดทรงมากไม่บางเลยเอาไปสอบเลยครับ อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับการเกมคู่ที่2ครับเดี๋ยวไปติดตามคู่ที่3ครับโปรทีนก่อนครับเดี๋ยวจบคู่ที่3นี่เดี๋ยวมาดูบรรยากาศหลังเกมกันต่อครับ